สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่านครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในสัปดาห์ที่ 27 เทศกาลธรรมดา กับผมสามเณรเปาโลปัญญากอบกู้เงินทอง ชั้นปีที่ 5 สังฆมณฑลเชียงใหม่ พี่น้องครับพระวาจาของพระเป็นเจ้า ในพระวรสาร อาทิตย์นี้จากนบุญมัทธิว ในบทที่ 21 ข้อที่ 33 ถึง 43 พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องอุปมาเรื่องคนเช่าสวนชั่วร้าย มีคหบดีผู้หนึ่งปลูกองุ่นไว้สวนหนึ่ง ทำรั้วล้อมขุดบ่อย่ามองุ่น สร้างหอคอยให้ชาวสวนเช่า แล้วก็ออกเดินทางไปต่างเมือง เมื่อใกล้ถึงฤดูเก็บผลเจ้าของสวนจึงให้ผู้รับใช้ ไปพบคนเช่าสวนเพื่อรับส่วนแบ่งจากผลผลิต แต่คนเช่าสวนได้จับคนใช้ทุบตีคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่ง เอาหินทุ่มอีกคนหนึ่ง เจ้าของสวนจึงส่งผู้รับใช้จำนวนมากกว่าพวกแรกไปอีก คนเช่าสวนก็ทำกับพวกนี้เช่นเดียวกัน ในที่สุดเจ้าของสวน ได้ส่งบุตรชายของตนไปพบคนเช่าสวนคิดว่าคนเช่าสวนคงจะเกรงใจลูกเราบ้าง แต่เมื่อคนเช่าสวนเห็นบุตรเจ้าของสวนมาก็พูดกันว่าคนนี้เป็นทายาทเราจงฆ่าเขาเถิด เราจะได้มรดกของเขา ครับพี่น้องที่พระเยซูเจ้าเล่าเรื่อง นี้ให้กับบรรดา หัวหน้าสมณะและผู้อาวุโสฟัง เพื่อบอกบางอย่างกับพวกเขา สวนองุ่นในเรื่องประมาณนี้ หมายถึงชนชาติอิสราเอล เจ้าของสวนคือพระเป็นเจ้า คนเช่าสวนคือบรรดาผู้นำทางศาสนาของชาวอิสราเอล และผู้รับใช้ที่เจ้าของสวนส่งไปเป็นระยะ ก็หมายถึงบรรดาประกาศก และบุตรชายของเจ้าของสวนที่ถูกฆ่า คือพระเยซูเจ้านั่นเอง จากอุปมาเรื่องนี้เผยข้อคิด สำคัญ2ประการ ประการแรกคือ ความรักความเมตตา ความเพียงทนของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์ และประการที่สองคือ ความอกตัญญูความจองหองและความชั่วร้ายในจิตใจของมนุษย์ จะเห็นว่าพระเป็นเจ้าทรงมีพระทัยเมตตาต่อชาวอิสราเอลขนาดไหน แทนที่พวกเขาจะมองเห็นพระเมตตาของพระเป็นเจ้า พวกเขากลับต่อต้านและทำบาปหนักต่อพระองค์ เหมือนกับองุ่นที่ได้รับการดูแลอย่างดี แต่กลับให้รสชาติที่เปรี้ยว ดังที่ประกาศกอิสยาห์ ได้บอกกับเราในบทอ่านที่1ในวันนี้ว่า พระองค์ทรงหวังความยุติธรรม กลับทรงพบแต่การนองเลือด ทรงหวังความชอบธรรม กลับทรงพบเสียงร้องให้ช่วย พี่น้องครับ ถึงมนุษย์เราจะทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พระเป็นเจ้า ทรงอดทน พระองค์ไม่ตอบโต้ทันทีทันใด พระองค์ให้โอกาสเรา ทุกๆคนให้เรากลับมาหาพระองค์ พระเป็นเจ้าให้อิสรภาพและพระองค์ ไว้วางใจมนุษย์เสมอ เหมือนกับที่เจ้าของสวน ให้คนเช่าสวนทำทุกอย่างตามที่เขาต้องการ พี่น้องครับ แต่เราอย่าลืมว่าเราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่เราเลือก เมื่อเรามนุษย์มีเสรีภาพที่พระเจ้าให้มาแล้ว ดังนั้นให้เราถามตัวเองว่าเราใช้เสรีภาพนี้อย่างไร ทำตามพระประสงค์ของพระ หรือเราเอาเสรีภาพที่พระเจ้าให้มานั้น ทำตามใจของเราเอง พี่น้องครับ อาศัยพละกำลังของเราเอง เราไม่สามารถที่จะเอาชนะกันผจญได้ เราไม่สามารถที่จะชนะความปรารถนาหรือความอยากของเราได้ ดังนั้นให้เราวอนขอพลังจากพระเจ้า โดยผ่านทางพระเยซูเจ้า ดังที่นักบุญเปาโลได้บอกกับเรา ในบทจดหมายของท่านถึงชาวฟิลิปปีในวันนี้ว่า จงวอนขอพร้อมด้วยการขอบพระคุณ ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดจริง สิ่งใดประเสริฐ สิ่งใดชอบธรรม ให้เราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยการใคร่ครวญ เพื่อว่าเราจะใช้น้ำใจอิสระที่พระเจ้าให้มานั้น เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง พระวาจาของพระเจ้าในอาทิตย์นี้ บอกกับเราว่าเราทุกคนเป็นลูกของพระเป็นเจ้า พระองค์สร้างเราและรักเรามนุษย์เป็นพิเศษ จัดเตรียมสิ่งต่างๆที่จำเป็นสำหรับเราทุกคน ผ่านทางสิ่งสร้างของพระองค์โดยธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะเห็นได้หรือมองไม่เห็น และเราต้องสำนึกเสมอว่าเราไม่ใช่เจ้าของสิ่งเหล่านั้น แต่เราเป็นแค่ผู้ดูแลเหมือนกับคนเช่าสวน วันหนึ่งเราจะต้องคืนให้กับพระเป็นเจ้า แม้แต่ชีวิตของเราเช่นกัน สุดท้ายนี้ อยากจะเชิญชวนพี่น้องได้ลองไตร่ตรองดูว่าเราแต่ละคน มองเห็นความรักของพระเป็นเจ้ามากน้อยขนาดไหนในชีวิตของเรา เราใช้เสรีภาพที่พระเจ้าประทานให้โดยการเลือกอย่างถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้จึงท้าทายเราทุกคน และเป็นคำถามที่เราแต่ละคนจะต้องตอบตัวเราเอง โอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องสัตบุรุษที่ช่วยสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรและตอบแทนน้ำใจดีของทุกๆท่าน และพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ